มนุษย์เหล่านี้ล้วนดิ้นรนปรารถนาความก้าวหน้าลาภยศเงินทอง ความมั่งคั่ง ให้กับตนเอง และสืบทอดความมั่งคั่งนั้น ให้แก่ลูกหลานแห่งตน นั่นเป็นความสุขที่สมบูรณ์แบบที่มนุษย์ทุกคนนั้น ล้วนพึงปรารถนา เพียงเท่านี้ หากพวกท่านละทิ้งตำแหน่งทางราชการทหาร เปลี่ยนไปเป็นข้าราชการพลเรือนชั้นสูง หันไปใช้ชีวิตเสพสุขในบ้านหลังใหญ่ ลายล้อมด้วยข้ารับใช้ เสพสุขกับสุรานารี ดื่มกินให้สำราญใจ เราสัญญาว่าจะเกี่ยวดองไมตรี ไม่คิดหวาดระแวง สงสัยในความภักดี ระหว่างตัวเราฮ่องเต้ และข้าราชบริพารทั้งปวง นั่นคือคำกล่าวของซ่งไท่จู่ ปฐมฮ่องเต้แห่งต้าซ่ง งานเลี้ยงสลายอำนาจของจ้าวควงอิน การล่มสลายของต้าถัง ก่อเกิดความแตกแยกของแว่นแคว้นในการแย่งชิงสู้รบ ผลัดเปลี่ยนราชวงศ์กันไปมา ยาวนานร่วมร้อยกว่าปี จนสุดท้าย ขุนศึกแห่งรัฐโจว จ้าวควงอิน ได้ล้มล้างยุวฮ่องเต้แห่งรัฐโจว และสถาปนารัฐซ่งขึ้นมา ได้ก็โดยบุญบารมีแห่งองค์การสวรรค์ ที่จ้าวควงอินนั้นพึงกระทำและมีแรงสนับสนุนจากเหล่าขุนศึกแม่ทัพของตนเอง ที่คอยเกื้อหนุนช่วยเหลือ จึงสามารถรวมแผ่นดินจีนได้เกือบทั้งหมด และสถาปนาต้าซ่งในปีพุทธศักราช 1503 หากแต่ว่าหลังจากนั้นเพียงปีกว่า จ้าวควงอิน ได้จัดงานเลี้ยงเชิญเหล่าแม่ทัพ ผู้กุมอำนาจทางการทหารหลายสิบคน มาร่วมงานเลี้ยงฉลองปีใหม่ ในการดื่มกินสังสรรค์ และปลดอำนาจเหล่าขุนศึกเหล่านั้น โดยใช้เพียงคำพูดเบื้องต้นที่กล่าวมา แต่มันสามารถสั่นสะเทือนไปถึงหัวใจของเหล่าขุนศึก และแม่ทัพ ผู้ร่วมบุกเบิกแผ่นดิน จนถึงขั้นยอมละทิ้งอำนาจทางการทหาร และขอย้ายไปทำงานในตำแหน่งข้าราชการพลเรือนแทนทั้งสิ้น อำนาจทางการทหารทั้งปวงนั้น จึงกลับคืนมาสู่มือของจ้าวควงอิน หรือในสถานะใหม่ ก็คือ ฮ่องเต้ซ่งไท่จู ปฐมฮ่องเต้แห่งต้าซ่ง โดยง่ายดาย ปัญหาที่ยากที่สุด สำหรับปฐมกษัตริย์ผู้บุกเบิกแผ่นดิน ก็คือ การจัดระเบียบอำนาจในกองทัพ ซึ่งหลายราชวงศ์ก่อนหน้านั้น ก็ต้องประสบกับปัญหานี้มาไม่น้อย เมื่อคนต่างแซ่แต่มีคุณูปการต่อแผ่นดิน และตนเอง ขึ้นมามีอำนาจเทียบเคียง การกำจัดหรือการปล่อยผ่านนั้น ก็ย่อมสร้างปัญหาความยุ่งยากให้กับตนเอง หรือลูกหลานของราชวงศ์ตนในอนาคต ฉะนั้นแล้ว เสถียรภาพแห่งราชวงศ์นั้น ย่อมไม่อาจอยู่ได้มั่นคง ไม่ต่างอะไรจากจ้าวควงอิน เดิมทีนั้นเป็นทหาร ไต่เต้ากินตำแหน่งจนสร้างชื่อเป็นจอมพลแห่งรัฐโจ ฮ่องเต้แห่งรัฐโจนั้นส่งเสริม จ้าวควงอินเองก็มีความสามารถในการสู้รบ สามารถได้รับชัยชนะ เหนือเหล่าขุนศึกทั้งปวง ขุนศึกในสังกัดเองก็ต่างมอบใจ ให้กับจ้าวควงอินในการเกื้อหนุน ก่อนที่รัฐโจนั้นจะล่มสลายลง จ้าวควงอิน ในฐานะแม่ทัพ ได้รับคำสั่งให้ไปสู้รบกับกองทัพแห่งเผ่าซี่ตัน แต่เหตุการณ์กลับตาลปัตร เมื่อจ้าวควงอินนั้น นำทัพเดินทางไป แต่ถูกบรรดาขุนศึกในสังกัดของตนเอง พากันพร้อมใจคุกเข่านำเสื้อคลุมมังกร มาสวมใส่ให้กับจ้าวควงอิน พร้อมกับยกย่องให้จ้าวควงอินนั้น ขึ้นเป็นฮ่องเต้ ทำให้จ้าวควงอินนั้น ไม่อาจจะฝืนใจปฏิเสธได้ จึงต้องฝืนใจตนเอง <laughs> หันทัพเดินทาง มุ่งหน้าเข้ายึดรัฐโจแทน และล้มล้างยุวฮ่องเต้ ก่อนจะสถาปนาตนเองเป็นฮ่องเต้ราชวงศ์ซ่งแทน ในต่อมา เหตุการณ์เช่นนี้ คนที่เข้าใจชัดเจนมากที่สุดก็คือตัวของจ้าวควงอินเองนั่นแหละ หากภายภาคหน้า เกิดมีขุนศึกพร้อมใจกัน นำเสื้อคลุมมังกรมาสวมใส่กับแม่ทัพคนใด ราชวงศ์ซ่งของตนเองนั้น ก็คงต้องมีจุดจบเช่นเดียวกับรัฐโจที่ตนนั้นล้มล้างมาก่อน เพราะฉะนั้นแล้ว ควรต้องจัดการแต่เบื้องต้น ซึ่งในอดีตนั้น ก็มีวิธีการหลากหลายในการจัดการ ถึงกับมีคำกล่าวว่า เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล นั่นคือบรรทัดฐานให้แก่ฮ่องเต้ในยุคหลัง แต่ตัวของจ้าวควงอินนั้น กลับไม่เลือกวิธีการนี้ แต่เลือกที่จัดงานเลี้ยงในการสลายอำนาจกองทัพ ของเหล่าขุนศึกของตนเอง หากใครยินยอม คนเหล่านั้น ก็สามารถอยู่สุขสบายมีเกียรติมียศ สุขสำราญด้วยสาวงามเมียน้อยเมียหลวง และค่าช่วงใช้ มีความมั่งคั่ง มั่นคง เสพสุขไปชั่วลูกชั่วหลาน นั่นคือสิ่งที่จ้าวควงอินนั้นจะมอบให้ แน่นอนว่า นี่อาจเป็นวิธีที่ดีที่สุดในฐานะความเมตตาของผู้ร่วมอุดมการณ์แต่เก่าก่อน ท้ายที่สุดแล้ว จ้าวควงอินหรือซ่งไท่จู่นั้น ก็สามารถกุมอำนาจทางทหารมาไว้ได้ ทำให้กองทัพส่วนกลางที่ตนนั้นควบคุมเอง มีศักยภาพเข้มแข็งมั่นคงมากที่สุด เหนือกองทัพทั้งปวง จนสามารถจัดสร้างระบบขุนนางพลเรือนขึ้นมา ในการควบคุมกำกับดูแลเรื่องการทหารทั้งปวง ทุกด้านที่เกี่ยวกับกองทัพและการคลัง ส่งผลให้สถานะฮ่องเต้แห่งต้าซ่งนั้น มั่นคงเข้มแข็งมาก จนขุนศึกแม่ทัพคนใดก็ไม่สามารถล้มล้างได้ง่าย แต่ผลเสียก็มี กองทัพชายแดน กองทัพหัวเมืองนั้น ต้องอ่อนแอลงอย่างมาก ด้วยระบบบุ๋นสะกดบู๊ ทำให้การสั่งการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านั้น มีขั้นตอนที่ยุ่งยากและใช้เวลานานมาก กว่าจะอนุมัติแผนการ ซึ่งจะเป็นผลร้าย แก่ต้าซ่งในอนาคต แต่อย่างไรก็ดี ระบบข้าราชการพลเรือนที่สามารถควบคุมกองทัพได้นั้น ก็สามารถสร้างเสถียรภาพของแผ่นดินเอาไว้ได้ ที่ศูนย์กลางของอำนาจ และทำให้การก่อกบฏหรือจลาจลจากฝ่ายกองทัพนั้น เกิดขึ้นได้ยากมาก นี่ก็คือความสำเร็จของจ้าวควงอิน ที่จัดงานเลี้ยงเพื่อสลายอำนาจของกองทัพตนเอง ในการครอบครองแผ่นดินต้าซ่งนี้ ให้อยู่ภายใต้มือของตน โดยไม่ต้องใช้วิธีการสังหารแบบที่ในอดีตนั้นฮ่องเต้ผู้บุกเบิกแผ่นดินเคยกระทำ